เช็คเช็คทดสอบทดสอบ ขอเช็คเสียงนิดนึงนะครับ เช็คทดสอบ เช็คเช็คทดสอบทดสอบ โอเค เสียงมาแล้ว สวัสดีครับ ผมเอ็กจากช่อง Extra Channel นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวไลฟ์นะครับไลฟ์รีวิวเป็นตัวไม้เซลฟี่นะครับ ซึ่งไม้เซลฟี่ตัวนี้ผมใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะ แล้วก็เห็นว่ามันค่อนข้างดีนะครับ เหมาะกับใครที่ต้องการหาไม้เซลฟี่ที่ราคาประหยัด แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานคุ้มๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นไหนยังไงนะครับ ใครที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็แวะมาทักทายกันได้นะครับ อันนี้ไลฟ์ช่วงประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ คิดว่าหลายๆท่านน่าจะทำงานอยู่นะครับ แต่ก็ถ้าใครที่ไม่ได้มาดูช่วงไลฟ์ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะ มาดูย้อนหลังได้นะครับ โอเค วันนี้เนี่ยอัดคลิปไปสองคลิปแล้วก็เลยมาไลฟ์บ้างละกันเนาะ จะได้ไม่เบื่อกันนะครับ <coughs> มามาทักทายกันหน่อยนะครับ ตอนนี้วันนี้ผมไลฟ์ออกสองช่องทางนะครับ ออกทาง Facebook นะครับ เป็นเพจ Extra Channel แล้วก็ทาง YouTube Extra Channel เหมือนกันนะครับ ใครที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามคำถามได้ ใครมีคำถามอะไรถามได้เลยนะครับ ถามได้สดๆเลยนะตอนนี้นะครับ อ่าโอเค ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยคุยกันนิดนึงนะครับ ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของคนละครึ่งมาเยอะพอสมควร แล้วก็ในเรื่องของการรับเงินเยียวยาในกลุ่มกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเรื่องการรับเงินเยียวยากลุ่มกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวสักพักก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ทยอยโอนเงินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ส่วนของคนละครึ่งตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะได้รับยอดเงินแล้วเรียบร้อย ตอนนี้รอลุ้นอยู่แค่ว่าจะได้รับยอดเงินเพิ่มเติมไหมให้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ จากตอนนี้ที่เราได้อยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ที่ผมมารีวิวนะครับ เป็นตัวไม้เซลฟี่เนาะ เป็นตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นไม้เซลฟี่ชื่อรุ่นของมันนะครับ จะมีชื่อรุ่นว่า Q ศูนย์ สอง S นะครับ เนี่ยนะฮะ <coughs> ตัวนี้เนี่ยเป็นไม้ selfie ที่ต้องบอกว่าเป็นไม้ selfie ราคาประหยัดมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากหาไม้ selfie ที่แบบลงทุนไม่เยอะแล้วก็เอามาใช้งานได้จริงสำหรับใส่กับโทรศัพท์นะครับบางคนต้องการไลฟ์ขายของหรือว่าใครที่ต้องการเอามาพกติดตัวไปนะครับ แบบเบาๆเนาะอันนี้พกพาง่ายนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปถอดประกอบอะไรให้มันยุ่งยากมากมายสามารถพกติดตัวแล้วใช้งานได้เลยจบๆไปเลยนะครับแล้วก็ราคาประหยัดมากๆนะครับ อ่า นี่เรามาดูกันนะครับที่ตัวกล่องไม้ selfie เนาะก็ประมาณนี้นะครับชื่อรุ่นมันจะเป็นชื่อ Q ศูนย์ สอง S นะครับถ้าใครไป หาใน Shopee Lazada เนี่ยก็ พิมพ์หาตามนี้ได้เลยนะว่าไม้ selfie Q ศูนย์ สอง S นะครับ แล้วก็ตัวไม้ selfie ตัวนี้นะครับ ความยาวสูงสุดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่เซนหรือว่าประมาณเมตรนิดๆนะครับประมาณเมตรหนึ่งนะครับแล้วก็ นอกจากเป็นไม้ selfie แล้วนะมีไฟมาให้ด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้โม้นะครับอันนี้เรื่องจริง ก็คือมีไฟมาให้เลยในตัวสามารถปรับแต่งได้นะครับ แล้วก็ มาดูสเปคข้างหลังนะครับ มีไฟมาให้มีรีโมทมาให้นะครับรีโมทตัวนี้จะเชื่อมต่อด้วยบลูทูธนะครับแล้วก็สามารถที่จะตั้งได้เป็นขาตั้งในตัวเลยนะฮะ แล้วก็ตัวขาที่ยืดเนี่ยจะทำมาจาก stainless steel นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันความแข็งแรงมันเป็นประมาณไหนบ้างนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงพอประมาณนะครับแล้วก็ ยืดได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร นะ ก็ made in China นะครับอันนี้ก็เป็น ของผลิตมาจากที่จีนนะครับ เนาะแล้วก็ สำหรับไม้ selfie ตัวนี้นะครับผมใช้งานมา หลายเดือนแล้วแหละนะครับแล้วก็ไม่ได้รีวิวสักทีจะเรียกว่าจะถ่ายคลิปรีวิวแต่ว่าไหนๆวันนี้ว่างๆก็ มารีวิวแบบสดๆเลยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ ใครแวะเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับหรือว่ามีคำถามมีอะไรมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับสำหรับไม้ selfie ตัวนี้นะครับ แกะออกมานะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้เลยนะครับนอกจากตัวกล่องแล้ว ก็จะมีเป็นสายชาร์จนะครับอันนี้คือเป็นตัวสายชาร์จสำหรับชาร์จรีโมทนะครับมีคู่มือมาให้ นะครับ ก็ตัวคู่มือไม่รู้เห็นหรือเปล่า ตัวคู่มือเนี่ยนะครับก็ เขียนไว้ว่าสามารถใช้ได้ทั้งกับระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับก็สามารถเชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธได้เลยแล้วก็จะมีคู่มือมาเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับอีกด้านหนึ่งเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออกแล้วก็อ่านภาษาอังกฤษนะครับ โอเคเนาะแล้วก็มาดูที่ตัวไม้ selfie กันนะครับ ที่ตัวไม้ selfie เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับอันนี้บอกก่อนเลยนะ เป็นพลาสติกนะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้เลย ตัวนี้เนี่ยผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ บอกราคาก่อนแล้วกันเนาะ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ อันนี้ไม่ ไม่ได้พูดราคาผิดนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าตัวราคาจริงๆอยู่ประมาณนี้จริงๆนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูเมื่อกี้ลืมให้ดูไปนี่ อันนี้คือเป็นตัวที่ผมสั่งมาเลยนะ เดี๋ยวนะ มันจะมีหลายรุ่น พอดีว่าอันนี้มันขึ้นมาเป็นตัว คิว ศูนย์ เจ็ด แต่ว่าชื่อรุ่นจริงๆตัวนี้จะเป็น Q ศูนย์ สอง S นะครับ ก็จะเป็นตัวรุ่นตัวนี้ อ่า มันจะมีไฟในตัวนะครับ แล้วก็มีรีโมทด้วยนะฮะ ราคาอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท อันนี้จริงๆ ผมสั่งมาราคานี้จริงๆนะครับ โอเค มาดูต่อตัวจริงเป็นยังไงนะครับ ก็ตัวจริงเนี่ยสั้นประมาณนี้เลยนะ เนี่ยก็ดูแค่ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ถ้าเวลาเราพกใส่กระเป๋าติดตัวไปเนี่ยพกพาได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็ใครที่ไม่อยากจะพกขาตั้งอะไรแบบให้มันยุ่งยากมากนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะครับ แล้วก็เวลาที่เรากางขึ้นมานะครับ อันนี้คือแบบสั้นสุดนะฮะ อันนี้ เวลากางขึ้นมานะครับ ด้านบนนี้จะเป็นตัวยึดกับโทรศัพท์นะครับ สามารถ เปิดออกมาแบบนี้ได้ เนี่ยนะครับ จะเป็นฟันล็อกแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ยึดออก ตรงนี้ก็จะเป็นสปริงนะครับ แล้วก็สปริงค่อนข้างแข็งมาก นะครับ รู้สึกว่ากล้องผมจะร้อนนะครับ เดี๋ยวคงต้องตัดมากล้องข้างหน้าแล้ว โอเค กล้องร้อน กล้องร้อนนะครับ มากล้องนี้ มากล้องนี้ โอเค รีวิวอย่างนี้ละกันนะ กล้องตัวบนมันร้อน เดี๋ยวขอปิดก่อน อ่า นะครับ ก็เวลาที่เราใส่โทรศัพท์นะครับ ด้านบนเราก็งัดเขี้ยวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็สามารถง้างออกได้แบบนี้ นี่นะครับ ด้านบนจะมีไฟอยู่ เป็นไฟฟิลสำหรับเปิดหน้าเนาะ ความแรงก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวไฟเนี่ยมันจะมีหลายฟังก์ชันด้วยกันนะครับ ถ้ากดค้างนะครับจะเป็นการเปิด กดค้างเปิดนะ แล้วก็ตัวไฟเนี่ยจะมีสองสี มีเป็นสีส้ม แบบนี้นะครับ นี้เป็นสีส้มกับสีขาว แบบนี้ กดหนึ่งครั้งจะเป็นสีขาว กดอีกครั้งจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็สามารถปรับความสว่างได้ อันนี้สีขาวใช่ไหม แล้วก็ปรับให้มันเข้มขึ้นสว่างขึ้น สีส้ม สว่างขึ้น สีขาวสว่างขึ้น ไฟแต่ละสีจะมีอยู่สองระดับด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีฟังก์ชัน ไฟที่ปรับระดับได้แบบนี้นะ อันนี้ถือว่ามันมีมาให้แบบโหก็ ร้อยกว่าบาทนี้ก็คุ้มเกินราคาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวไม้นะครับ ที่ตัวไม้เนี่ยด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นรีโมท เราสามารถเชื่อมต่อรีโมท กับโทรศัพท์ได้ผ่านทางบลูทูธนะครับ จะเป็นรีโมทแบบนี้ พอเชื่อมผ่านทางบลูทูธแล้วนะครับ สามารถใช้เป็นรีโมทกดชัตเตอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นกดอัดวิดีโอก็ได้ อันนี้อยู่ที่เราใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวรีโมทนี้ก็สามารถแกะออกมาเปลี่ยนฐานได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ผมลองแงะดูแล้ว ก็เปลี่ยนฐานได้ง่ายๆเลยนะครับ เป็นฐานกระดุม ธรรมดาทั่วไปมีขายทั่วไปนะครับ แล้วก็ตัวไม้เนี่ย เวลาที่ เรายืดออกนะครับ เรายืดออกก็อันนี้คือสั้นสุดนะครับ สั้นสุดก็อยู่ประมาณเนี่ยคืบหนึ่ง แล้วยิ่งเวลาเก็บเข้าไปอย่างนี้โอ้โหยิ่งสั้นเข้าไปใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ดึงยืดออกมาได้ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถดึงออกมาได้ ความยาวเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเมตรด้วยกันนะครับ นี่เลยอ่า ประมาณนี้เลยนะครับ หนึ่งเมตร แต่ถ้าเกิดว่าอย่างผมไปใช้งานผมก็จะไม่ค่อยยืดสุด เพราะว่าอาจจะ ตัวข้อมันจะยาวขึ้นมานิดนึง เราก็ยดหดลงมาสักข้อหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ ตัวข้อต่อตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้หนามากนะ แต่ก็รับน้ำหนักได้ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ที่ใหญ่ๆขึ้นมาหน่อย เวลายืดออกไป ไกลมากๆนะครับ อาจจะถ่วงน้ำหนักอยู่ แล้วก็เวลาถือก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไม้ selfie นี้นะครับ อ่า แล้วก็สิ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือมันเป็นขาตั้งได้ด้วยนะครับ ข้างล่างนี้จะเป็นขาตั้งสามารถกางออกมาเป็นสามขาได้แบบนี้ นี่เลยนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่ พอมันเป็นขาตั้งได้ใช่ไหมครับ บางคนอาจจะต้องการแค่เอาไปใช้งานในการวางถ่าย TikTok อย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถวางตั้งใช้งานได้แบบนี้เลย นี้เลยนะครับ แล้วเวลาวางลงไปถ้าเราต้องการให้ตัวขามันมั่นคงนะครับ เราก็กด ตัวฐานที่เป็นฐานไม้ selfie เนี่ยลงมาให้มันดันกับพื้นนะครับ มันก็จะ ดันกับพื้นไม่ให้มันน้ำหนักลงที่สามขานี้เยอะเกินไปที่เป็นพลาสติกนะครับ มันก็จะช่วย ดันให้ฐานมันมั่นคงมากขึ้น นะครับ นี่ประมาณนี้เลย อืม กล้องบนหายร้อนหรือยัง <laughs> กล้องบนกล้องบนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ามาแล้วมาแล้วนี่ประมาณนี้นะครับ พอเราวางไปแล้วก็ ประมาณนี้ นะครับ เนี่ยเวลาเราวางฐานลงไปนะครับ ด้านใต้นี้ตัวปลายของไม้ selfie มันก็จะช่วยดันพื้นไปด้วยนะครับ แบบนี้เลย ก็จะอยู่ได้นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่โทรศัพท์ให้ดูแล้วกันเนาะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ๋อ ตรงนี้ลืมบอกไป ตรงนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ก็ปิดไฟก่อน เวลาปิดไฟก็กดค้างไว้มันก็จะปิด กดค้างไว้ก็จะเปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับระดับได้กดหนึ่งครั้งสว่างขึ้น กดอีกหนึ่งครั้งเปลี่ยนเป็นสีส้ม กดอีกหนึ่งครั้งสว่างขึ้น กดค้างปิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวล็อก เป็นตัวล็อกขานะครับ เราต้องการให้มันล็อกแน่นขึ้นแล้วก็บิดให้มันแข็งแน่นขึ้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูใส่โทรศัพท์บ้างนะครับ ใส่โทรศัพท์ผมแล้วกันนะ ขอปิดก่อน สว่างขึ้นนะครับ อันนี้โทรศัพท์ผมเป็นหน้าจอเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดจุดหก น่าจะใช่นะ Oppo Reno สอง นะครับ ค่อนข้างหน้าจอใหญ่นะ แล้วก็ใส่เข้าไป ตรงนี้จะเป็นสปริงใส่ได้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ตัวตรงนี้นะครับ ตรงที่หัวกระท้ายเนี่ย มันจะเป็นยางอยู่แล้วนะครับ มันก็จะกันหนืดๆหน่อย ไม่ให้ตัวโทรศัพท์เนี่ยลื่นไหลออกนะครับ แล้วก็จะถือได้แบบนี้เลย ประมาณนี้นะครับ เวลาเราถือก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เชื่อมต่อบลูทูธจากรีโมทเอา แล้วก็กดชัตเตอร์ได้ผ่านทางรีโมทได้เลยนะครับ บางคนมีไม้ selfie แต่ไม่มีรีโมทนะครับ ต้องคอยเอื้อมไปหรือว่าตั้งเวลา <coughs> อันนี้ก็ไม่สะดวกอีกนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ อยากให้ทดสอบอะไรอีกไหมครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ ทักทายกันได้นะครับ อ่า โอเค ก็สำหรับไม้ selfie ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ไม่แพงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอามาใช้ไว้เป็นขาตั้ง หรือว่าเอามาไว้เป็นไม้ selfie เวลาฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ใครที่เอามาไว้ประชุมออนไลน์ก็ทำได้นะครับ เพราะว่ามีไฟฟิลที่ช่วยให้หน้าเราสว่างขึ้นนะครับ มันก็จะได้ไม่มืดจนเกินไปนะครับ อ้อ คือเกือบลืมลองไฟให้นิดนึงนะครับ ลองไฟ เดี๋ยวผมจะตั้งขาตั้งเนาะนะ เดี๋ยวลองตั้งขาตั้งแล้วก็ลองไฟดูว่ามันจะได้สว่างขนาดไหนนะครับ ลองดูจากกล้องนี้แล้วกันนะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องเว็บแคม ลองดูว่าสมมติว่าเรานั่งคุยนั่งประชุมอยู่นะครับ ผ่านทางโปรแกรม Zoom อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดไฟตรงนี้นะฮึบ วันนี้ปิดไฟแล้ว ตอนนี้คือเหลือแต่ไฟที่เป็นไฟเพดานนะครับ ไฟเพดานมันจะไม่สว่างแล้ว ไม่ค่อยสว่างสำหรับตรงโต๊ะทำงานผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดไฟตัวนี้นะ ไฟตัวนี้นะครับ ไฟตัวนี้นะอ่า ปึ๊บกดค้างไว้ อันนี้เป็นไฟสีส้มครับเป็นไงบ้างเอ่ย อันนี้เป็นระดับแรกนะครับแล้วก็กดหนึ่งครั้งมันจะสว่างขึ้น อ่าอันนี้เปลี่ยนสีเป็นสี เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับกดอีกหนึ่งครั้งสว่างขึ้น ช่วย เป็นไงครับ สว่างขึ้นไหม อันนี้ไฟสีขาวแบบสว่างต่อไปไฟสีส้ม อ๋ออันนี้อันนี้ลดลงสีขาวลดลง สีขาวแบบสว่างขึ้นไฟสีส้มแบบ อันดับหนึ่ง ไฟสีส้มแบบระดับสอง สว่างขึ้นไหมครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับโอเค อีกทีหนึ่งนะไฟสีขาวระดับหนึ่ง ไฟสีขาวระดับสอง โอเค ประมาณนี้เลยนะครับก็การใช้งานต่างๆก็ไม่ได้ซับซ้อนเนาะหลายๆคนก็น่าใช้เป็นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่ผมเอามาแนะนำก็มันราคาค่อนข้างถูกนะครับเดี๋ยวพอดีผมลืมแปะลิงก์ให้นะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้แล้วกันนะครับว่าผมเอามาจากไหนนะจะแปะลิงก์ให้ที่ ใต้ไลฟ์นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอให้ระบบ YouTube มัน ประมวลผล คลิปให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับโอเคนะครับก็ สำหรับไลฟ์นี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบก็ ฝาก เปิดไฟนิดนึงหน้ามืดหน้ามืดนะครับใครชอบไลฟ์แบบนี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาด้วยทักทายกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทั้งช่องทาง YouTube Facebook นะครับแล้วก็มีช่องทางใหม่เป็น TikTok นะครับก็สามารถกดเข้าไปตามลิงก์ตามลิงก์ใต้นี้ได้เลยนะครับ โอเคเนาะ ก็สำหรับไลฟ์นี้นะครับไปก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ